สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ เอฟ ซี นะคะ ทางช่องพังน้องฝ้ายทุกท่าน ดูพี่ฝ้ายเดินไปหาน้องติวเตอร์นะคะ <laughs> เรามาหาน้องพี่อ่าเรามาหาพี่ฝ้ายนะคะ กับน้องติวเตอร์นะคะ ที่ทุ่งนานะคะ ดูนะคะ ทักทายกันค่ะทุกคน <laughs> ดูความน่ารักของทั้งคู่นะคะ นี่นะคะ เป็นคลิปที่น่ารักมากนะคะ ดู <laughs> ก็มารับพี่ฝ้ายเนาะนะคะ แต่แม่ควานก็มารับน้องวัวด้วยนะคะ ช่วงนี้แม่ควานขี่ช้างไม่ได้นะคะ เพราะว่าเป็นวันนั้นเนาะ ก็เลยพักนะคะก่อนนะคะ สัก สี่ห้าวันจนกว่าจะหายนะคะ ก็เลยขึ้นช้างไม่ได้อาจจะไม่เห็นแม่ควานมารับพี่ฝ้ายนะคะ ช่วงนี้พักก่อนนะคะ เพราะว่าร่างกายไม่พร้อมเนาะ <laughs> กอดก่อนหน่อยเร็วนะคะ
ไม่กล้าก่อนอ่ะ มอมแมมมาก
งอมแมมมากโอ้ยนะคะ ทุกคน <laughs> กอดดีๆเร็วเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่ถ่ายถ่ายรูปให้กอดดีๆเลย หันหน้ามาทางนี้ด้วย อืมดูนะคะ ดูนะคะ ความน่ารักของน้องติวเตอร์แล้วก็พี่ฝ้าย <laughs> ป้าเลยฝ้าย <laughs> จะกินกระเป๋าแล้ว ดูนะคะ ความน่ารักของพี่ฝ้ายแล้วก็น้องติวเตอร์ค่ะทุกคน <laughs> กอดกันกอดกันเร็ว <laughs> ฝากถือกระเป๋านะคะ ก็ ช่วงนี้อากาศก็จะร้อนๆหน่อยเนาะนะคะ แต่ก็ลอยพี่ชายนะคะ เอาน้ำมาให้อยู่นะคะ ตอนเที่ยงนะคะ ดูนะคะ <laughs> ความน่ารักของพี่ฝ้ายนะคะ กับน้องติวเตอร์นะคะ ก็เรามารับวัวด้วยมารับช้างด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่ร่มนะคะ พาพี่ฝ้ายมาอยู่ตรงนี้เพื่อที่จะได้อยู่ร่มไม้นะคะ แล้วก็ผ่อนคลายนะคะ แต่กลางวันก็เอาน้ำมาให้เขานะคะลอยเขาเป่านะคะ เป่าน้ำอยู่นะคะ ก็
ดูกัน
อากาศช่วงนี้ก็จะร้อนหน่อยนะคะ ขึ้นป่าบ้างอยู่ทุ่งนาบ้างนะคะ ก็มาเก็บภาพความน่ารักนะคะของ พี่ฝ้ายนะคะ กับน้องติวเตอร์ให้ได้ชมกันค่ะ <laughs> ดูนะคะ พี่ฝ้ายเขาน่ารักนะคะ ตัวใหญ่ใจดีไหนดูตาสิ วันนี้นะคะ ไม่มีขี้ไก่ไหลนะคะ วันนี้ <laughs> โอ้ดูมอมแมมมากสภาพนะคะ <laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเขากลับบ้านกันเนาะนะคะ ก็ตอนนี้นะคะพี่ฝ้ายกำลังเดินกลับบ้านจ้าทุกคนนะคะก็ บรรยากาศยามเย็นๆเนาะท้องทุ่งนานะคะแห่งความแห้งแล้งนะคะของหมู่บ้านของเรา นะคะวันนี้ก็มากับ ควานน้อยควานเดิมค่ะ <laughs> มาเป็นกำลังใจให้พี่ฝ้าย นะคะช่วงนี้แม่ควานก็อย่างที่บอกเนาะนะคะงดขี่ช้างนะคะสัก สี่ห้า วันนะคะรอให้สภาพร่างกายพร้อมนะคะเดี๋ยวจะมาทำคลิปนะคะให้ได้ชมกันเนื่องจากว่าแม่ควานก็เป็นผู้หญิงนะคะการเป็นควานช้างนะคะเมื่อเมื่อหนึ่งครั้งของเดือนเนาะมันก็จะไม่พร้อมหน่อยนะคะแล้วก็อยู่ในช่วงการรักษาตัวด้วยนะคะตอนนี้นะคะเพื่อให้ร่างกายปรับฮอร์โมนให้เป็นปกติ นะคะก็มารับพี่ฝ้ายนะคะเป็นภาพบรรยากาศแห่งความสุขนะคะที่สวยงามนะคะพี่ชายก็ ไปปลูกหญ้ากันทั้งวันนะคะเขาไปเก็บตอหญ้านะคะมาเพาะแล้วก็เอาไปแซมหญ้าของพี่ฝ้ายเริ่มเขียวแล้วนะคะอยู่ทุ่งนู้นนู่นนะคะนู่นเห็นหรือเปล่านะคะนู่น ที่แม่ควานชี้นะคะนั่นคือแปลงหญ้าของพี่ฝ้ายนะคะที่เราปลูกนะคะแล้วก็ล้อมรั้วรดน้ำด้วย น้ำบาดาลที่เราเจาะนะคะก็ เดือนเมษานะคะก็คงจะได้ตัดให้พี่ฝ้ายแหละนะคะถ้าเราตัด บนโคกหมดนะคะก็คงจะจะได้ตัดให้น้องทานนะคะอย่างไม่ได้ก็
ทำไม่ทันแล้วแม่
ถึงเดือนก็ยังดีนะคะผสมกันกับหญ้าเนเปียหรือว่าซื้อสับปะรดเพิ่มเติมนะคะนี่ก็กำลังกลับบ้านกันนะคะทุกคนนะคะพี่ฝ้ายยังสวยสง่านะคะสมบารมีนางพญาช้างนะคะ แห่งบ้านหนองอีคูนเหมือนเดิมนะคะคุณแม่จีท่วงท่าการเดินสง่างามนะคะ ไม่แพ้เชือกไหนเลยนะคะแล้วก็มีความสมบูรณ์ของร่างกายเย็นนี้แม่ควานก็จะกลับไปไลฟ์นะคะทาง TikTok นะคะแม่ควานจะ สอนนะคะให้คุณป้านะคะหัดเรียนรู้หากแม่ควานไม่อยู่ต้องไปหาน้องเย็นคุณป้าก็จะได้ ทำได้หรือช่วยน้องฝ้ายได้นะคะ นี่นะคะก็กำลังเดินกลับบ้านกันนะคะเขาก็สวยของเขาเหมือนเดิมแหละนะคะ <laughs> ไปเลยนะคะเดี๋ยว วันนี้นะคะ กล้วยก็สุก พอประมาณนะคะก็ทยอยสุกเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปไลฟ์กันนะคะก็ฝากติดตามด้วยนะคะทุกๆช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็นเพจ นะคะ Facebook นะคะหรือว่าช่อง YouTube นะคะหรือว่า TikTok บายน้องฝ้ายนะคะหรือดอกฝ้ายบานเย็นนะคะเข้าไปติดตามได้นะคะความสวยสง่าของพี่ฝ้ายยังมีให้เห็นทุกๆช่องทางเหมือนเดิมเป็นช้างอีกหนึ่งเชือกนะคะถึงแม้จะ โดดเดี่ยวนะคะแต่เขาก็มีความสุขจากพวกเรานะคะที่สร้างให้เขาเนาะนะคะก็เป็นกำลังใจให้พี่ฝ้ายด้วยนะคะร่วมสู้นะคะฟันฝ่านะคะไปด้วยกันในทุกๆปัญหาทุกๆอุปสรรคนะคะก็เดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ ดูนะพี่ฝ้ายสวยงามมากนะคะ <laughs> แม่ควานก็รักเขามากๆเลยนะคะ ฤดูนี้นะคะการกินผลไม้ก็ต้องระมัดระวังด้วยเนาะนะคะอันตรายนะแตงโมแตงกวานะคะผลไม้ ที่อันตรายควรงดนะคะ ตอนนี้นะคะพี่ฝ้ายก็ถึงหน้าหมู่บ้านแล้วค่ะทุกคนนะคะ ถึงหน้าหมู่บ้านของเราแล้วนะคะก็เดินทางมาจากทุ่งนานะคะอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็พระอาทิตย์นะคะ กำลังจะตกดินเนาะนะคะคล้อยแสงแล้วนะคะ ก็ความสวยงามนะคะธรรมชาตินะคะของหมู่บ้านของเรานะคะที่ เห็นได้เนาะจากคลิป นะคะทางช่องพังน้องฝ้ายนะคะคุณแม่ เอฟ ซี เป็น ชนบทนะคะ ที่เราอยู่กัน ด้วยความเป็นธรรมชาติเนาะแล้วก็วิถีการเลี้ยงช้างแบบบ้านๆของเราโอ้ยพี่ฝ้ายหิวน้ำนะคะ ร้อนนะคะร้อน อากาศร้อนนะคะโอ้ยพ่นโคลน โอ้ยตายแล้วพี่ฝ้าย ไม่ใช่อะไรนะคุณแม่ เอฟ ซี นะคะจะบอกว่า พี่ฝ้ายเล่นน้ำเนี่ยลำบากกว่าเดิมนะคะต้องขัดตัวแรงกว่าเดิมนะคะเพราะว่ามันมีแต่โคลนเยอะเลยนะคะ แต่อันอันนี้ก็ไปล้างตัวที่บ้านเอาเนาะเล่นน้ำนี้ไม่ไหวนะคะน้ำมันติดโคลนนะคะมันแฉะไปหมดเลย ปะฝ้ายปะปะเลยปะ ปะเฮ้ยขยะปะ เป็น กระดาษทิชชู่มาคาบมาหรือเปล่า นะคะก็ขึ้นเนินแล้วนะคะกลับบ้านแล้วนะคะไปอาบที่บ้านเอานะคะอาบน้ำนี้ไม่ไหวนะคะขัดตัวกันหนักพอสมควรเลยนะคะ นี่นะคะก็เป็นภาพที่สวยงามนะคะ ของพี่ฝ้ายนะคะเดินกลับเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน ก็นะคะเรากำลังจะอาบน้ำให้พี่ฝ้ายกัน ไปปะเลย ติวเตอร์เอาแชมพูพี่ฝ้ายมาให้ลุงพศถูตัวให้พี่ฝ้ายหน่อยเร็ว แชมพูที่เอาที่มันอยู่ในแฟซ่าน่ะ ที่แม่บีบใส่น่ะ มันอยู่ในในห้องครัวก็มี มันอยู่ที่บ้านลุงพศก็มีที่เป็นกัลลอนน่ะในลัง ไฟถอย ถอยถอย ตอนนี้ก็กำลังนะคะ โอ้ กำลังอาบน้ำนะคะถูตัวให้พี่ฝ้ายอยู่นะคะทุกคนนะคะขัดตัวนะคะด้วยแชมพู มะนาวนะคะที่คุณแม่ใหม่นะคะท่านทำส่งมาให้นะคะก็ได้ใช้เรื่อยๆนะคะ ถูเรื่อยๆเนาะมีแชมพูมะนาวนะคะ อ่า ที่เป็นเอนไซม์นะคะ เป็นธรรมชาตินะคะ เราก็ใช้มาขัดตัวให้พี่ฝ้ายบ่อยครั้งนะคะ ก็ เป็นแกลลอนนะคะ ก็ถูเพื่อไม่ให้เป็นเชื้อรานะคะ เป็นจุดๆๆเนาะ นะก็ถูให้เรื่อยๆนะคะอาทิตย์สองครั้งสามครั้งนะคะ นี่นะคะ ก็กำลังขัดตัวนะคะ สาวสวยของเรานะคะ จะบอกว่า เขาไม่นิ่งเลยนะคะ จะไปกินหญ้าอย่างเดียวเลยนะคะ ขัดตัวก็จะใช้เวลานานหน่อยนะคะ เป็ดเดอไฟเป็ดเป็ดเฮ้ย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  เฮ้ย เขาหอมกลิ่นมะนาว มะนาวมันหอมนะคะ
Đổ nhau. Đây.
นี่นะคะก็เป็นแชมพูนะคะมะมะกรูดนะคะแชมพูมะนาวนะคะมะกรูด
Anh này bố chạm.
ก็ขัดนะคะทำความสะอาดผิวนะคะ ป้องกันเชื้อรา นะคะ แล้วก็ป้องกัน กากเกลื่อนนะคะ ไม่ให้ช้างมีผื่นนะคะ เป็นจุดๆนะคะ ซึ่งเป็นอันตรายต่อผิวหนังช้างมากๆ ถ้าเราไม่อาบน้ำขัดผิวให้ช้างเป็นประจำทุกวันนะคะ ก็ต้องขอบคุณแชมพูของพี่ฝ้ายด้วยนะคะ ได้ใช้เรื่อยๆมาเลยนะคะ ในระยะเวลาหนึ่งปีกว่าๆที่ผ่านมานะคะ เฮ้า เดี๋ยว ไปเอาหญ้าให้พี่ฝ้ายกินก่อน นี่นะคะ ขัดตัวให้สาวสวยนะคะ ก็ต้องมี อะไรนะคะ ไว้เคี้ยวด้วยนะคะ ไม่งั้นไม่นิ่งเลยนะคะ ขัดตัวให้สะอาดเนาะนะคะ จะได้ไม่เป็นเชื้อราที่ผิวหนังนะคะ นี่นะคะ ก็ แชมพูมะกรูดธรรมชาตินะคะ ให้พี่ฝ้ายได้ถูตัวทำความสะอาด ดูนะคะ กินไม่ยั้ง ก็วันนี้ถึงบ้านแล้วนะคะ ขัดตัวเดี๋ยวก็จะเข้าหลักแล้วก็ทานหญ้าทานสับปะรดนะคะ ก็วันนี้นะคะ มาถ่ายคลิปให้ได้ชมกันนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้พี่ฝ้ายของเราด้วยนะคะ คุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะนะคะ ก็อย่าลืมแวะเวียนเข้ามาป้อนกล้วยป้อนผลไม้ให้กับพี่ฝ้ายด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช้างนะคะ ตัวใหญ่ผู้น่ารักอีกหนึ่งเชือกนี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะคะ สู้ชีวิตไปกับเรา นะคะ เพื่อความเป็นอยู่ในแต่ละวันเนาะ นะคะ ก็จะขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า